วัสดีครับคุณผู้ชม นี่ผมมาตกปลานะครับ อยู่แม่น้ำเจ้าพระยา ก็เบิ่งมาดูกันว่ามันสิหมานบ่ อยู่กับพี่เพิ่นนะครับ เบิ่งบรรยากาศตกปลาแม่น้ำเจ้าพระยา
ไม่ไป ไม่ผมว่างวันเดียวพี่
อย่าให้อายเขาเด้อ เอาตัวใหญ่ๆ แน่เด้อ ตัวใดก็เด้อ พอดีถ่ายให้คุณผู้ชมเราเบิ่งแหน่
ตัวใหญ่ได้ขึ้นมาปล่อยเลย
เซียนครับ เสื้อขาวนี่เซียน เซียน <laughs> เอาเบิ่งอ้ายเพิ่น เพิ่นสิเอาขึ้นมาให้กินครับ คอยรับชมเบิ่งเด้อครับผม
ทีมงานขี้กระตือครับอยู่แล้ว
<laughs> โอเค ค่อยไปค่อยรับชมเบิ่งนะครับ เบิ่งฝีผลงานเฮาสิเป็นจั่งใด
ตัวแรก คอยเบิ่งผลงานทีหลัง
เอ้ย
มาตัวแรก ตัวนี้ก่อน
หนึ่งแต้มครับพี่น้อง หนึ่งแต้ม โอ้ เนี่ย เซียนเสื้อขาว <laughs> โอเคครับผม เออ สักครู่ สักครู่ <laughs> รอแป๊บหนึ่งครับ ตัวใหญ่
ตอนนี้พวกเขาได้ย้ายพิกัดใหม่ครับ
เออ
มันติดต่อกับเขตแม่น้ำเจ้าพระยาคือกัน
เออ
มันเป็นคลองใน
เออ
ลองเบิ่งครับ ลองเบิ่ง
โอเคครับผม
ครับ ติดตามนะครับ
เดี๋ยวเบิ่งผลงานนะครับ
ครับ อู้ พุ่นน่ะ ปลาขึ้นเปิดโถ
ใส่ ใส่ ใส่
ปลาขึ้นตัวใหญ่
เอา ปิดได้อยู่ ใครอีกก็ว่าหันอยู่ มันสิไหม้ มันสิไหม้ เออ เออ เอาเจ้าจับไป ได้แล้ว ได้แล้วพี่น้อง ถูกไง โอ้ย ดอก คัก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 